ấy là nó ở hàng Đông, bị bao nó ở hàng Đông, cái <laughs> lắm cả đấy mà มาแกทำงานครับตัวจาว้าปอ่ะอการเฮ็ดงานน้องมี่เฮีแกอย่าไรเนี่การเอียงอยู่เก้งใหม่ค่ะแล้าไว้แบบแม่นล่คคาปีอยู่เก้งใหม่ค่ะโรงงานค่ะบปะโรงงานแถวไหนอ่แถวไหนค่ะ ไม่ซ่งค่าไม่ซ่งเงินกันค่ะสุราเข้าอยู่เข้าเหตุการณ์หาเหตุการณ์ไม่วันไม่วันนี้สุดเข้าไปสวยครุงเทบอะไดี๋ะวค่ะ con sai Nghỉ Em chấm chấm xuống ạ à, cả con sai Chấm mỏ hả? Hồng hành không mình lại Mình nhìn nhìn về hồng hán Dù you lại có Hãy theo hàng đó ุ่มน้ำนำคา่าว่าแล้วไม่ทรงค่าพีก่ก่อนข้ายมกินข้าวยังครับยังเลยยังไม่ได้กินเลย họ có mi hiếm số quay và ha him ho này hiếm lấy him ho này hiếm lấy lưng kín nào à lưng kín cầm ho ไม่ซุ้สาวเบิร์น่าไม่ซุ้มบนกันค้าปีก่อนคําเหมาเบิร์นกำเจ็บต้องมาเอา่ะกำจะกินค้า